นี่คือเคล็ดลับของเจมส์ที่เจมส์สวยขึ้นนะเจมส์กินน้ำวันละ8
มองเฟอร์กินมองเฟอร์ทำให้สวยขึ้น
ที่บ้านมีแต่แค่มองเฟอร์กับอีเวียง
เออ
อีอะไรนะ
อีเวียง
อีเวีย
เฮ้ย
คำถามนี้ต้องถาม
เพิ่งเห็นว่าพี่แบงค์ใส่หู
ใช่ต้องถาม
เพิ่งใส่เหรอ
เฮ้ยเจาะ
ใช
เพิ่ง่เจาะเหรอ
แมนมาก
เจ็บปะ
เพิ่งเจาะหมายว่าไม่เจาะไปแล้วแต่มันตันไงก็เลยเจาะเคยเจาะแล้ว
เพิ่ง อ๋อ
อ๋อ
ใช
อุ้ยเป็นผู้ชายเต็ม
่
อุ้ยแมนมาก
ตัวแล้วว่าเออ
หนูไม่หนูจะเจาะสองรูแล้วหนูก็จะแต่งหญิงแล้วก็ใส่จมูกแบบเพชรอะไรอย่างเงี้ย
นายแบงค์ มึงแต่มึงใส่ตุ้มหูเหรอมึงแมนอ่ะ
เออแมนจริง
มึ
ผมทรงผมหรือเปล่
ไม
งดู
า
่
เป็นเด็กเทคโนอ่ะ
เออ
ต้องเลยเหรอ
โฟคิงอ่ะ
เออ ดูเป็นเด็กแบบเทคโนเทคนิคอ่ะ
มึงแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้กู
อันนี้คือยัดให้มันเข้าหรือว่าไปเจาะเลย
ไปเจาะเลยเพราะว่ามันตันแล้วมันแต่ว่ามันยังมีรูที่นั้นอยู่
เลิศว่ะพี่ยังเจาะไหม
ไม่เจาะ
กลัว หรือไม่อยากเฉย
ไม่อยากมันดูแบบ
ไม่ถ้าเองตอบแบบไม่อยากเจาะเพราะแบบ
<laughs> ไม่
เห็น
ใช่มันแบบว่า
เห็นตัวอย่างอะ
มันไม่เรียบร้อยในสายตาเราเองเออ
ขนาดแค่พูดว่าไม่อยากมันดูแบบ
เออ
ไม่ใช่
เออน้องทำแบบนี้เหรอฉันไม่เห็นนะเมื่อกี้
เฮียเฮียอยู่นะ มันดูแบบ
ไม่กำลังจะนึกคำให้มันสุภาพอะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจเข้าใจ
อ๋อคือไม่อยากพูดออกมาแบบ ตรงๆหรอ
เออมันเป็น
ก็เลยใช้คำว่า
ก็แบบ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่แบงค์มันเกี่ยวกับอะไรก็มันอาจจะเป็นแบบว่า
เดี๋ยวนี้เอาใหญ่เลยนะมึงอะ
แล้วแต่ละคนมันชอบไงแต่เฮงรู้สึกว่า
เกาเหลาใหญ่เหรอ
เออมันไม่เรียบร้อย
เออในความคิดเขา
เหมือนเจาะหู เจาะหูกับสักอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออในความคิดเขาไงแต่ว่าสายตาเขาพลาดไปนิดนึง
เออ
เผลอ
สายตาไม่ได้คิดอะไรเลยเอาจริงๆ
ไปบูลลี่ โอเค
ไม่อยากจ่อมันดูแบบ
แบบ
ไม่เห็นไม่เห็นน้องทำด้วยนะเมื่อกี้
ไม่ เฮงไม่ได้คิดร้ายอะไรขนาดนั้น
แต่มากกว่านั้น
เออแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะไปตัดผมแล้วนะ ตัดผมสั้นอะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เออแล้วเลือกส่งมาแล้วด้วย
ไม่เอา
รับได้หรอ
หัวกู
เอาจริงรับได้ปะ
เอา
รับได้ปะเอา
เราไม่ได
รับได้
จริง จริงเหรอรู้สึกไงอ่ะ
้
เอา
ทำไมถึงอยากตัดทำไมถึงอยากตัดอยู่ดีกว่า
ก็อยากตัด
ร้อนเหรอ
ทำไมไม่ไปตอบผม
ร้อน
บ้ามันไม่ใช่แล้วพี่
ไม่
เออมันเลยกลุ่มนี้ไปแล้ว
เจมส์
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
มันกลับไปไม่ได้จริงๆมันกลับไปไม่ได
ไม่เอา
้
ก็ไม่ได้
เหมื
ไม
อนที่อ่ยู่ดีอยากจะเป็นผู้ชายอ่ะมันไม่ได้จริง
ไม่ใช่ คนเรามันอยากจะตัดตรงไหนมันก็ตัดได้ปะวะ
ๆตัดได้แต่รู้สึกแบบ
มันไม่ใช่แล้วว่า
เออมันไม่ใช่
จะตัดสั้นแค่ไหน
ก็สั้นหรือจะก็เหมือนเมื่อ
ก็เกลียนเลย
ไม่เธอไว้ผมยาวแล้วค่อยตัดวูฟคัทดีกว่า
ก่อนอะ เป็นอะไรกันอ่ะ
ตรงนี้ดีแล้วนะ
ไหนไหนเปิดรูปให้ดูหน่อย
แป๊บนึงนี่
อุ้ยไม่ชินตาได้เลยอ่ะ
เออดูแมนแน่เลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ
คำรูปให้ดีเด้อ
ก็ตอนไว้ผมยาวก็บอกว่าอุ้ยไม่ชินตาเลย
เบี่ยงตา เบี่ยงตาก่อน
นี่จะตัดตรงนี้
กูไม่กล้าดู ไม่เอา
เป็นเฮียอะไร
ทำไมอ่ะ
เอา
ไม่เอาพี่เจ
ก็อยากค่ะ
อะไร
มส์
อยู่ดีๆทำให้แบบว่ารู้สึกอยากตัด
อยาก
ไม่มันต้องมีดิมันต้องมีแบบมีรู้สึกว่า
ไม่เอา
ก็รู้สึกว่าเบื่อลุคนี้แล้ว
ไม่เอาสวยแล้ว
เบื่อลุคซ้ำๆ
ก็ไปทำอย่างอื่น
เออต่อให้ยาวยังไม่ยาวเลย
ผมสั้นจะ
ยังฮะ
มันนานมากนะกว่าจะไว้ยาว
ตายตอนเนี้ย
คำว่าอะไรนะ
ได้อะเอาจริง
ใช้คำว่าอะไรนะเฮง
ยังไม่ยาว
ยังไม่ยาว
มันยังแบบว่า
แบบหนูเนี่ยเรียกยาว
ยาวมันต้องหลังค่ะมันต้องยาว
เอออย่างเงี้ย
เนี่ย
ถึงหลัง
ก่อน
ยาว
ก่อนตัดไปต่อก่อน
เออลองต่อก่อน
เออ
ตามมา
ตัดละตัดเมื่อไหร่ก็ได้เอาจริงแต่ยาวอ่ะนี่ต้องรออีกหลายปีเลยนะกว่าจะยาวอ่ะ
เออ เออใช่
เออ
เอาจริง
เป็นไรอ่ะ การที่กูอยากตัดผมมันเป็นปัญหาในชีวิตกูไปเลยแต่มันเท่นะ
ลอย
เ
เว้ย
ครึ่งปีลอย6
ท
เดือนลอย6
เนี่ย
เดือน
5 นาทีก็ตัดได้ละแต่5 นาทีมันยาวไปถึง
เออจริง ถึงนั่นปะล่ะ
เอวไม่ได้นะ
ได้
โอ้โห
ต่อไงต่อโคนไง
ไม่ได้ต่อ5
ใส่วิก
ชั่วโมงค่ะ
ใส่วิก
มึงไม่เคยเห็นผมกูยาวที่เป็นสีม่วงเหรอ
ต่ออ่ะ
ไม่ผมอะมึงจำไม่ได้เหรอ
ก็ตอนนั้นที่มันเนียนได้มากกว่านี้
เออเออ
เนี่ยแต่ตรงเนี้ย
ไม่ถ้าหนูว่าถ้าเป็นต่อแบบผมยังจะดีกว่าอีก
อยากเห็นนะอยากเห็นไว้ยาวก่อน
เนี่ย สมมติพี่อะ มึงได้นะ
ไม่เอา
ก็ดูสปอร์ตแฟชั่นดี
ได้แต่บอกแล้ว5นาทีมันสั้นได้เนี่ยเดินเดินไปร้านตัดผมมันตัดได้เลยแต่ยาวอ่ะมันยาก
มันเหมือนทอมอ่ะพี่เจมส์ มันเหมือนทอมอ่ะ
แล้วกูเป็นทอมไม่ได้เลย
เอา
เอาเอง
เอง กลัวไม่เท่าไหร่มึงเนี่ย
ยาว
แล้วแปลกมากเลยอ่ะพอกูไว้ผมยาวตอนกูเริ่มไว้ทุกคนบอกไม่ชินตาเลยอ่ะพอกูไว้ผมยาวปุ๊บกูกลับไปผมสั้นไม่ชินตาเป็นไรอ่ะ
ก่อน
อันนี้
ไม่
อยากเล่นผม
มีรูปผมด้วยอ่ะ
ลุก
ชะนีเวอร์
อ๋อลูกแบบว่าเวลารวบแล้วแบบว่า
ลายผม
มีลายผมนี้
รูปผม
โอ้ย
ใช่ไหม
อู้ดูดิชะนีมากเออเนี่ยอู้สวยเลย
ตรงนี้ ตรงนี้
เนี่ยเออ
อยากเห็นพี่แบงค์อยากเห็นพี่เจมส์ทำผมทรงนี้
โอ้ตรงนี้
ตรงไหน
ออกงาน เนี่ย ดัดรอนน่ะ
เนี่ย
นี่สวย
ดีโอดูด
เคยิเห็นทรงนี้ออกงานแล้วแบบว่ารวบๆอะทำออกงานแล้ว
สวยจริงอันนี้สวยจริง ไม่ใช่แต่ตอนนั้นอะพี่เจมส์ถักผมแล้วมันไม่เข้ามันต้อง
อ๋อ
หันข้าง
ปล่อยแบบนี้ให้เหมือนแบบมุนมุน
เออชะนี
เออ
มุนมุนหญิง
ไม่หันข้าง
เหมือนสาว
หญิง
หันข้าง
เกาหลี
เออมุนมุนหญิงหญิง
โอ้โห
ทำทรงเกาหลีก่อน
AI ผู้แพ้อะ
โอ้น้องเกือบดีแล้ว
ทำผมทำผมทรงเกาหลีไปตัดทรงเกาหลีก่อน
เออ
ตรงไหนอ่ะ
ที่เป็นอย่างเงี้ย
บูคัดบูคัด
ที่เหมือนนางเอกเกาหลีอะที่แบบว่า
อ๋อที่เป็น wolf cut มันตัดไม่
เออ
เออ
ได้เพราะข้างหน้าไม่ได้
ส่งเวนดี้
ก็
ยาว
เขาปัดให้ยาวไง
รอให้ยาวก่อน
บอกยาวก่อนได้ครึ่งปี
เออ
ไปบ้างไหมไปพรุ่งนี้ไปตัดผมออกแบบทรงผมบอกช่างเลย
ยัง
ตัดทรงอะไรดีอ่ะตัดทรงอะไรดีอ่ะ
ไม่ลองปัดข้างดูบ้างเหรอ
บูคัด
ปาดเหมือนพี่เปิ้ลนคร
เนี่ยปัดข้างยังไม่เคยเห็น
เคยทำแล้ว
เนี่ยพลิกปัดข้างนี่พลิกปัดข้างเบาๆ
อ่ะ
ยังไงอะ
ปัดข้างอย่างเงี้ยเออ
แรงมาก
กลับมาเหมือนเดิม
แรงมาก
กลับมาเหมือนเดิม
แล้วพี่แบงค์อ่ะ
พี่เปิดข้างพี่เปิดข้างเปิดข้างได้
ไหนลองลอง
เหมือน กลับ มาเหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้
ใครเป็นคนบอกว่าได้
พี่เนี่ยบอกว่าได้ อุ้ยข้างฝั่งนี้หรือเปล่าพี่ไปแต่งเลย
เนี่ย ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมไปตัดสั้น
ไม่ทุกคนทำเหมือนกันนี้ปกคลิป
เราไม่ได้จริงๆ
ปกคลิป
เอาเฮงก็ปั่นค้างอยู่แล้วแต่เฮงกระแสกลางไม่ได้
มึงกูเหมือนพี่ปั้นนัก
มาไม่ได้มันต้องไปสอยเลยๆเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย เหมือนผู้ชายไม่ได้ ก็เป็นผู้ชาย
เพลงปั่นมาเร็ว
ปัดฟัง
หน้าปกคลิปหน้าปกคลิป
ไม่เฮงลองใส่กลางดิ กลับมาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม
มันไม่ได้
ก็ไม่ได้อีเออเฮงใส่กลางไม่รอดว่ะ
อะมันไม่สวยอะเออ
แต่พี่ใส่กลางรอดแต่อย่างเงี้ยไม่รอด
เออ อืม
อย่างเงี้ยไม่รอด เนี่ยซ่อนอย่างเงี้ย
เหมือนใครวะ
กูเข้าใจเอ็มกับจ๊ะตอนไปเล่นอาจารย์คงละอีดอก
เนี่ยอย่างเงี้ย
เหมือนมิดยูคนหนึ่งอะทรงเนี้ย
ไหน
ไหนดิ
คนที่ร้องเพลงอะคนที่ร้อง
อิงฟ้า
มิดยู
อ๋อ
<laughs> คนที่ร้องเพลงอะ
ไหนดิพี่เจมส์
มิเลียมอเมล่าเอมิเลีย
เอามิเลียมเหรอ
มิเลียมเห็นว่าเหมือนมิเลียป่ะ สงสัยจะไม่เหมือน
พี่เจมส์ไหนเนี่ย
อ๋อ
แต่สวยนะเอาตรง
รัสเซียเหรอ
ไม่เธอมันต้องไอ้นี่ไงมันต้องใช้เจลปาดไง
เออ
เห็นไหมเธอไม่ควรไว้ผมสั้นหรอก
เหมือนใส่หมวกกันน็อกอะ ถ้าลูกกูตอบผมสั้นได้ปะ
เริ่มยัง
ไม่ได
ไม่ได้
้
มันไม่คือหรอ
มันไม่คือ
ไว้ยาวก่อนจะตัดอะตัดเมื่อไหร่
เออมันไม่ม
เอา
ี
ก็ได้แต่ขอเอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
เออปัดฝั่งนี้แต่เมื่อกี้
อันนี้สวยเลยอย่างนี้
ใครก็สวย
มึงแบบทรงเมื่อกี้ที่มึงปล่อยข้างหน้าไว้ตรงเนี้ยมันละมุนมากมันมีความเป็นนีเวอร์เนี่ย
เออเออเออแต่ดีจริง
ทำไมเปียกแล้ววะเหงื่อออกแล้วเหรอ
เอาปะ
ยังอยากคุยกันอยู่เลย
เรื่องคืออะไร เรื่องคืออะไรนะ
อ๋อคือหมายถึงมัดครึ่งหัวหรอ
แล้วเรื่องหลักฐานนะครับ
แบบนี้หรอ
ใช
ใช่เอายกนี้ขึ้นไหม
่ ไม่แต่พี่เจมส์แต่เวลาพี่เจมส์
เนี่ยเออ
จะต้องมี
รวบอ่ะพี่เจมส์อย่าพยายามรวบแบบตึงๆๆอย่างเงี้ยให้แบบรวบแล้วก็มัดได้เลยให้มันเหมือนแกล้งๆอ่ะ
รวบ เออแกงรวบอ่ะ
ครั้งแรกที่ทำอ่ะสวยเลย
เออ
ตั้งใจแหละ เอออะไรแบบนี้อะไรแบบนี้แต่ว่าแบบเธอก็เอาขึ้นอีกอันหนึ่ง เออ feel นี้
เออใช่ใช่
feel ไม่ตั้งใจ เออเธอเคยลองอย่างนี้ยังเคยใช้ที่หนีบผมปะ
เออ
เอ้ยน่ารักอยู่นะ
เออเห็นไหม เธอเคยใช้แบบที่หนีบผมหนีบปะ
เหมือนไอ้เนี่ย เหมือนหนังจีนอะ ยังไม่เคยใช้เลยเพราะรู้สึกว่าผมเองยังไม่ยาว
ฉันว่าหวาน ฉันว่าหวาน
ตัดมาที่ภาพก็ผมสั้น
พี่เจมส์ใช้แบบ ไซส์กลางๆอะ
เหมือนแบบว่าเป็นจิตรกรอะจิตรกรสาวแล้วแบบ
feel แบบ เออ
ขมวดไหมให้มันยุ่งอย่างเงี้ยหรอ
แบบว่า
แต่ก็ยุ่งอยู่ดีอะไรเงี้ย
ชีวิตนะ
feel ไปเดินสยามอะ
ไม่ใช่ผม
เออนี่หาทรงผมอยู่หรอ
นี่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มา
มา
มาเถอะแม่
แป๊บหนึ่งเพื่อน
ก็ได้
เหมือนจะแบบมีอำนาจนะก็ได้
ก็ไม่รู้ก็
อยากกินมะม่วงเบาดองเว้ย
ไม่ต้องแดก
แล้วกูพาลิปอะไร
ไม่ค่อยพอใจตัวเองเลยช่วงนี้
ทาลิปออกแบบเกินปากเกินคำ
เบนเบนไงเบนเบน
เฮ้ยอะไร
อยู่ตั้งนานก็ไม่ทาแป้ง
ในบอกว่าเหม็นน้ำหอม เห็นไหมล่ะสุดท้ายก็ชอบ
ไม่กัน หายใจเมื่อกี้
ใส่อะไรอีก ใส่แป้ง
เอาไหมเนี่ย
ทาแป้งเฉย
แล้วเอาแป้งทาผม
ไม่
จะได้ไม่มันไง
อะไรของมึงเนี่ย แล้วเลิกนะลงรูปเป็นแมนจะอ้วก
อุ้ยแมนเหรอหนูว่าไม่แมนหรอก
มึงคือแต่ละรูปที่ลงอ่ะ
ไม่แมนนะ
เกย์วัยรุ่นมาก
แล้วอย่างนั้นก็มีคำว่าวัยรุ่นหนึ่ง มองโลกในแง่ดี
มันดูความพยายามไง
ร้อนร้อนร้อนเฮง
ทำไมอ่ะ
เห็นใส่ก็ร้อน
อีถั่วงอกมันตกพื้นข้างล่างเอาขึ้นมาวางไว้ข้างบนเนี่ย เห็นนี่
แล้วมึงตอนเห็นทำไมไม่ตีขึ้นมา ถ้ามันเป็นปัญหาชีวิตมึงอะ
โอ้ย
มันไม่ได้เป็นปัญหาชีวิตคนอื่นมันเป็นปัญหาชีวิตมึงแล้วมึงไม่หยิบ
พี่แบงค์ปากซีดมากทาสีส้มอีกแล้ว
เอา
บอกว่ามันไม่
ไม่ใช่สี
อันนี้ยังไม่
เข้า
ส้ม
ทาเลย
ทาแล้ว
ไม่ได้
ตอนนี้มึงสองคนอะเหมือนไม่มีปาก
ปากไปไหนอะ
ทำไมเฮงไม่ทาอันนั้นของเฮงล่ะ
แบบไปทาดิ
ไม่ได้เอามาทาแล้วต้องใส่กินขนมปังแล้วมัน
ที่
ไม่หรอกแบงค์ถ้ามึงไม่เกินอ่ะสักพักมันก็จะลอก แล้วมันก็จะหายไป
เกินเลยวะ
เกินอะไรวะ
หมายถึงว่าทาให้มันเกินเกินไว้อ่ะ
โปรดทางงานละ
สักพักมันก็จะซีด
เก่ง
กูหัวเราะ
เก่ง
หัวเราะไม่ได้
เก่งพี่ดอกเก่ง
มึงไม่ต้อง
ตลกอะอันเนี้ย
เถียงเอาตายขนาดนั้นก็ได้
อันนี้ตลกกันนะ ทำได้เลยปะล่ะ ตลกมาก
โอ้ย
รอก่อน
ใจน้องใจ
ไม่รู้ทำไม
ก็อีเต้นโอนมาแล้ว
อาจารย์นี้ได้มึงโกย
กูอยากดูแล้วว่า
อ่ะก็ดูสิอ่ะ
ยะ
เดี๋ยวก็ดู ชีวิตเรามันคิดอะไรยากอ่ะ
ลองคำนวณดูสิ
คือถ้าไม่รู้ที่คือดูไม่ได้เลยปัญหาเลย
คำนวณเลยเหรอ
ชีวิตเนี้ย ก็กูบอกอยู่ว่าไปประเทศไทยประเทศไทย
แยกอโศก
ใช่เหรอ
ไม่นิวยอร์ก
มา
นิวยอร์ก ไอ้อึม
โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บ
มันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
เมื่อเอซี
ที่หัวใจ ว่า
เดี๋ยวนี้มาแล้วเจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา
นะโทรมา please
เหนื่อยละ
โอ้
ตาย ถ้ามันจะทรมาน
ไอ้นี่หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระดูกเสี้ยวกระดูกกำลังแทง ปอดอยู่อะไรเงี้ย
ท่านควรตายเลย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
อีเฮงไม่ต่างอะไรกับปวดท้องแล้วเปิดพอรู้สึกอาการปวดท้องแล้วพอเปิดกูก็เลยเป็นมะเร็งอ่ะอีเฮง
แต่เราไม่ แต่เราไม่รู้ไงมันอยู่ข้างในมันอาจจะ
อืม
มันตรงไหนมันเจ็บตรงไหน
หักแบบไม่รู้
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
พวกฉันไม่ได้นัดกันจริงๆ
ไปวัดเหรอ
อะไรนะ
พวกฉันแบบเหมือนแบบ
มึงเอาจริงๆบ้านแล้วกูเบื่อ
อยากใส่สีนี้
แล้วกูแดงกับเขียวเลยอ่ะ
มาก กูเบื่อมากกับวันที่แบบว่าอ่ะ อ๋อหมายถึงเขียว
มึงเก่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่คนละเพลง
อ๋อ กูก็นึกว่าตาอีดอกมองเฮี้ยอะไรไปจากสีเขียวสีแดง กูเดินเข้ามาในบ้าน
ทำไม
กูมั่นใจเลยยังไงวันนี้กูต้องแบบโดดเด่นเพราะกูใส่เสื้อสีขาวเพราะปกติอ่ะมันไม่ค่อยใส่เสื้อสีขาวกัน
ทำไม ทุกคนใส่เสื้อสีดำ
ดำกูเปิดประตูครัวเข้ามาอีพวกเหี้ยเนี้ยยืนคุยกันสามคนกู
เหมือนอยู่ในเนี้ยงานรายการวัดอะล้างจานกันอยู่
ยืนคุยกันในห้องสามคนกูบอก
ฉันเด็กสุดเลย
จบละ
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 เออ
อุตส่าห์นานม
เออ
มันรู้ทันกัน
า
อืมเพราะว่าคอนเทนต์วันนี้เป็นคอนเทนต์สีขาว
เขารู้ทันกัน
โอ้ย
เออบริสุทธิ์
บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ยังไงแม่บริสุทธิ์ยังไง
มันบริสุทธิ์ผุดผ่องมากเพราะว่าเราจะดูด้วยหัวใจบริสุทธิ์
เหมือนฉันเลย
หืม
เป็นคอนเทนต์สำหรับฉัน
คอนเทนต์สำหรับเธอ
เพราะว่าฉันบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่อายุ <laughs> ยังไม่ถึง18ปีเนี่ยโปรดต้องได้รับคำแนะนำอย่างด่วน
เลื่อนผ่านต้องบอกว่า
เลื่อนผ่านไปเลย
ปิดคลิปนี้ถ้าไม่ปิด ปิด
มันบริสุทธิ์ยังไงอะ
อยากให้ตัดลงได้มาตัดลงได้ปะ
เรา เราเราต้องพูด
ตลกนะ
มันเติร์ดเสียงได้
เราพูดแรงๆโดยใช้คำสุภาพดิ
ได้
แบบว่าถ้าพูดให้ดูสุภาพแต่พูดแรงๆอ่ะ
น้องๆค่ะน้องสำหรับน้อง น้องๆค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่อายุต่ำกว่า18กรุณาอย่าดูคลิปนี้ต่อถ้ามาเจอตรงนี้แล้วยังดูต่อพี่จะหยิกเขียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำปิดคลิปค่ะ ไม่งั้นกูจะฟ้องพ่อฟ้องแม่มึงนะคะน้องๆค่ะปิดคลิปค่ะยังอีกเหรอคะกูบอกให้ปิดคลิปค่ะ
เออ
ฮะ
พูดหวานๆ
โดนดีดแตดนะคะปิดคลิปนะคะ เป็นที่อะไรอ่ะ
ไอเฮง
ตูดปุ๊บไหวเนี่ย
พีคน่ากลัว
เธออย่ามา sexual นั้นเมนเข้ามือฉันนะ
แค่คิดก็รู้สึกแบบ
จะเข้ายังไงอยากรู้
อะไรนะ
มา
นี่คือคอนเทนต์ที่แรงที่สุดในช่วงนี้
ชื่อมาเลยชื่อ
ชีวิน
พี่แบงค์ปากซีดมาก
ซีดแล้วเหรอโอ๊ยกูเพิ่งทาไปเองทำไมซีดบ่อย
แล้วทำไมเล่นเยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวนะ กูงง
แค่ทำ
กูชอบค่ะอุ้ยปากซีดหรอตาย กูไม่ได้ซีด
ทาสีนูด อุ้ยปากซีดแล้วเหรอ
ไม่คือแบบเล่นเยอะอะไรขนาดนั้น
ทาสีนูด
เออเข้มๆไปเลย
ไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย
เพราะว่าพี่เจมส์ทาเยอะแล้วแบบ
ประกายไง
พี่จะตีได้ไงมา
บางทีมันเหนื่อยกับการอธิบายเองอะ
สู่ช่วงให้คะแนน EP 1 React ซึ่งก็ต้องได้มากกว่า 7 คะแนนเนาะถึงจะได้ดู EP 2 3 4 5 6 7 8 9 ต่อ
แรงมากแล้วถ้าไม่ได้ถึง7ก็คือจะไม่ทำต่อเลยเหรองั้นใช้ให้10เลย
เธอต้องดูก่อนไง
ไม่ใช้เลย
20
30อ่ะ
10 20 30 40 10 20 30 40
ไปเล่นตรงนู้นเดี๋ยว
เหมือนมึงเพิ่งมา
จริงปะแล้ว
มึงเพิ่งมา
สีหน้าพวกพี่สามคนที่อึ้งอะยังไม่บูลลี่เท่าอีอะดี
ทำไม
อีอย่างไรเนี่ย
ไม่ คือกูกำลังจะตอบไปแล้วก็นี่เองก็บอกขึ้นมาสิอ่ะ กำลังจะพูดไง
เอาตรงนะ
สนุก
ไม่รู้เลยเขาพูด
ไกล
อะไรกันวะ
ไกลมาก
ไม่
ปาก
ตอนเขาอยู่ แม่ซีดหรอ
ปากซีดมากบอกให้เลือกทาสี
ปาก
นี้
สีส้มหมดเลย
ไม่มันไม่นี่จริงๆแม่
ความมั่นใจ
ขอสีแดงหน่อยดิ
ความมั่นใจอาจเป็นภัยต่อความมั่นคง
ไอ้นี่อยู่ไหนนะ
น้องทำให้เพื่อนทุกคนต้องรอนะคะ
ลูกไง
เอา เอา เอาน่ากลัวมาก กูโดนตี ไหนดิ
ใครเป็นตุ๊ดแยกออกมา
เจมส์ จะคลอดเหรอ มันเริ่มน้ำคร่ำมันเริ่มเปียกมึงนะ
สักแต่ว่าให้
มันต้องซีนนี้เติ้ล
อะไรจำได้ไหมจำไม่ได้
ไม่แต่เธอทาสีนี้ก็สวยอะ
แต่คนที่ลูกหน้าไม่พร้อมเพื่อนเลยคือมึง
จริงเหรอต้นทำไมเป็นงั้นอะ
แค่ก่อนไหลก็ไม่ได้แล้วอีดอกแขนสั้นไม่พ้นเลยไม่คอนพอเพื่อน คนอื่นเขาก่อนไหลกันเป็นไง
เอ๊ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเนี่ยลองทำอ่ะ
เนี่ยแล้วก็ลุกได้ไง
ไม่ชอบไม่ชอบ
เนี่ยลุกได้ไง
ไม่ชอบบูมเลย
เนี่ยดูมือมันอ่ะ
บูมบ้าซิกซ้าย
คือมือมันอ่ะไม่สามารถที่จะเกี่ยวกับเพื่อนอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกี่ยว
ไหน ไหนอ่ะ
ถ้าเกี่ยวอย่างเงี้ยคือได้ แต่ของเต้นอ่ะมันคือแปะได้แค่ไหล่มันแปะได้แค่ไหล่อย่างเงี้ย แล้วเวลามันลุกหน้ามันจะรูด
ใช่เพราะจริงๆถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันกดกันได้
ใช่
แต่มันมีแบบ
แล้วอย่าอยู่ล่างนะอยู่ล่างแล้วไม่ดี
จริง
ต้องเอามืออยู่ข้างบนเพื่อนให้ได้
ตอนเรียนมหาลัยเจมส์เขาสังเกตตลอดเวลาเลยนะ
ว้าว
ใช่ก็ไม่ชอบไงตั้งแต่วันแรกเลยจะไม่ออก
เป็นแฟนกัน
น่ากลัว
โอ๊ย
โอ้ยเตอร์
ไม่ต้องมาพูด
มึงเอาจริงปะกูเริ่มรำคาญแกแล้ว กูรำคาญแก
อะไรเนี่ย
วันเดียวตั้งแต่เที่ยงอะ
ก็มึงเซ็กซี่อ่ะ
เที่ยงวันยันเที่ยงคืนอะกูเริ่มรำคาญแทนแล้วอะ
ตีค่ะหนูเซ็กซี่ค่ะ
มึงเข้าใจอย่างนั้นมึงก็เอา
มันยุกยิกสักพัก
อยากนั่งดูด้วยอ่ะ
อีบิ๊ก
สักพัก
อยากนั่งดูด้วยอ่ะ
ชีวิตกูเหมือนมีสัมภเวสีคอยกองกินตลอดเวลาอีดอก
สักพักอยู่อย่างงี้สักพัก
ขอรถตัวนี้ ใส่ของใส่ของ
เออแล้วเสื้อมันแพงมากนะอีดอก
ไม่ขาดหรอก
นี่ใส่อย่างนี้นี่
เอาเย็นมัน
ได้ได้ได้
เย็นก็น่ารำคาญ
เฮ้ยคนละแขน คนละแขน
ซีรีส์ในซีรีส์
จับอย่างนี้จับอย่างนี้
อินจันอินจัน
จับไว้จับไว้อย่างนี้ ใส่คนละแขนด้วยเหรอไม่ต้องใส่แขน
พี่เจมส์
อินจัน
อินจานทำให้ดูหน่อยอยากเห็น
ร่างนี้ตายแล้วกูต้องใช้ชีวิต พออีกร่างหนึ่งไปด้วยตลอดเวลา
พี่เจมส์ทำให้ดูหน่อยอยากเห็นพี่เจมส์อยากเห็น
ทำมาได้ถ้าอยู่กับเวลาได้5 ปีกูจะไม่ไปถ่ายหนังหน้าโรงที่เอฟพนาใส่เสื้อกันหนาวสีแดง
โทษชุดเหรอ
ไม้ใส่แขนก็ได้
กูสไลด์
เดี๋ยวแขนเสื้อ
เอาแขนมาเอาแขนมาเอาแขนมา
ถอดออก
เอาแขนมา เดี๋ยวอ่อน
หนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ
แฟชั่นมึง
เหมือนบาเบลเลยอะ
มาเลยนะมาเวล
บาเบล
มึงอย่างเงี้ยแหละ
ตัวที่เป็นพระจันทร์น่ะ
อ๋อได้
นี่น่าเกลียดมาก
ทำไมอ่ะ ตูดเหรอ ทำไรอ่ะกลัว
มันถอดตูด
เฮ้ย
ไปเหี้ยอะไรไม่มีตูดไง มาสิกับกู
อันนี้แหละอันเดียวสุดท้ายเนาะ
ดูสิใครมันจะแน่กว่าใคร ไม่กลัวอยู่แล้วกลัวที่ไหนกันกลัวที่ไหน
ลองใจหรอกหนา เริ่มนะหลังจากนี้จริงจังห้ามใครเล่น
อ่ะเข้าไปได้ดูได้
แล้วทำไมกูจะดูหน้าฟีดไม่ได้
ไม่ได
ทำไมอ่ะ
้
เหตุผลคือแบงค์กูอยากได้เหตุผล
โอเค กูกดไลค์ด้วย
ก็ไม่เหม็นด้วย
ไม่เมนด้วยเหรอจะให้เมนด้วยเหรอ
หล่อมากครับ
แม่หนูจะถามแม่ที่แม่ไปทำผมรักษาผมที่อะไรนะที่แพทย์ธนบุรีป่ะ
เออ
เขาให้ทำอะไรให้หรอ นะ
เขาอะไรนะ
เขาทำอะไรให้หล่อนผมมาแล้วกับหล่อนฉันอยากไปอะไรนั้นดู
เขาแค่ให้กินยาเอง
หรอ
นักแล้ว
กูทำให้
อ่ะเลื่อนเล็กเลื่อนเก่งเลื่อนเก่ง
ไม่ก็คือดูอารูน่าฟีดเงี้ยไม่ได้เลยเป็นไรเอ่ยเป็นป่วย อีดอก
เราเล่นไปเรื่อยๆ
มึงซื้อตัวที่อยากเล่นเฉยๆไม่สุ่มสี่สุ่มแปดซื้อ
เพลงจะไปต่อคิวเขาปะ
ไม่ไป
ตอนเปิดป๊อปปะ
อ๋อ
ป๊อปมาด
ไม่เอาอ่ะคนเยอะเกลียด
เนี่ยอย่าให้กูเห็นมึงถ่ายรูปอยู่หน้าป๊อปมาดไอ้สัตว์
เอามาแล้ว
แบงค์ของกูก็ได้อันนั้นอะ
เออของมึงนั่นแหละ มันร่างอยู่นี่ของใครอ่ะ
กูยัดไว้จะตึง
อันนี้ก็ตึงนะ
ตึงไม่เห็น
มึงกูเอาลงไม่ได้อ่ะ
จบ
ชอบหนู
หมุนเฮียอะไรตั้งนาน
อย่างนี้ด้วย
5 4
เติมปากอันนี้
เวลาดูชอบเนี่ย
พี่เจมส์เติมปาก
คนดูต้องมาคอมเมนต์ว่าเจมส์ไม่มองจอ สายตาแล้วตัวเองนั่งอยู่ตรง
ทาปากหน่อยมันดู
นี่เมื่อกี้เดินไปหยิบอะไรอะ
บอกให้ไปทา
เดินไปด่ากูเดินกลับมาตีต่อมันเม็ดต่อเม็ดเยอะอีดอก กูจะนั่ง
จะอยู่ไม่อยู่
เดี๋ยวกูเจ็บกูเจ็บ
ง่ายงานเจ็บง่ายงานเจ็บ
เจมส์
สีเลย
อันนี้มันไม่มีสี
แล้วซื้อมาทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น
เป็นมัน
รู้ว่ามีสี รู้ว่ามีสีซื้อมาแม่ยังหงอ
ไปหามา
เอา สีอะไรวะใครซื้อเนี่ย
กูสีส้ม
สีส้มประกาย
สีส้มเข้ม
เหมือนเป็นสีส้มแบบเรืองแสง
ส้มอาเมส
เดี๋ยวห้ามไม่ให้เพื่อนซื้อสีส้มตัวเองไปซื้อมา
ก็มันไม่ใช่ส้ม ปากมัน
เอา
กูลองทาเรื่องนี้ถ้ามันกูทาสวยปุ๊บกูจะเอาเลย
อุ้ย
อะไรวะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ วนเข้า
อยาก
ขโมยได้ไง
อยากได้อยู่แล้ว
วนเข้า ขโมยได้ไง
ความเชื่อมโยง
กูขอใช้ร่วมกันได้ไหม
วนเข้า
อย่าเอาไปเลย
วนเข้าขโมยได้ไงอ่ะ
สวยนะเนี่ย
ขอใช้ร่วมกันเถอะอย่าเอาไปเลยนะ
เบามากพี่แบงค์เพิ่มอีก
มานี่ไง
มึงคนเราจะปากเดียวกันไม่ได้นะ
เป็นเหี้ยอะไรทาปลายลิปควายหันไปเลย
ระวังลิ้นผักนะเบา
เอาอยู่นี่ไม่ต้องมองกระจก
ๆไม่ต้องปากตามมันมาเก่งปากเลยเก่งเก่งริมฝีปากไว้เก่ง
งานอะไรอ่ะ
เบาอยู่
อุ้ยเบามาก
จบแค่นั้นแหละ
โอ้โหมันเด่นอุ้ยก็สวยนะอ่ะโอเคเก็บไปกระเป๋า
นี่ซ้อมแล้ว
เต้นอะไร
กำลังดูว่า limit ได้แค่ไหน
ซ้อมปุ๊บเต้นเต้นปุ๊บเด่นเด่นปุ๊บดื่มเอ้าดื่มแล้วก็ดื่มเอ้าดื่มแล้วก็ดูดเอ้าดูดแล้วก็เดาเดาแล้วก็เด้ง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 เอ้าเสร็จแล้วตื่นมาซ้อมเต้น
ทำใหม่เพลงใหม่ออก
มึงทำเพลงนะ
เพลงใหม่ออกเอาเพลงแล้วขอเพลงเราเต้นอยู่ซอยไม่มีใครเต้นได้แน่นอน
มึงเต้นสิแม่กุจีแม่กุจีมึงอะ
ยังภูมิใจในปากอยู่5 4 3 2
แป๊บขอใส่เสื้อก่อน มันจะได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ไปฉี่ก่อนได้ปะ
ได้ไปเลยจ้ะทำอะไรทำทุกคน
เอ้า
มันต้องโบน
เอาที่ชู่หมดอ่ะ
ซ้ายซ้ายมือขวามือขวามือ อุ้ยพี่หลายที่ไม่เป็นไรเฮงให้อภัย
นู่นแก่แล้วนี่โอ้โห 1 2 3แล้วเสื้อตัวนี้ตอนดูในราวสวยมาก
ไม่หรือความที่เสื้อข้างในมันยาวมาก หรือเปล่า
เรือของที่มันเป็นสีเทาเลยแหละ
อุ้ยถ้าเสื้อข้างในสีขาวแบบยาวๆอย่างเงี้ยสวยเลยเกาหลีอะ
ก็ซื้อจากเกาหลีมึงแล้วตอนดูในลาวอ่ะ
เฮงว่าเฮงอะไม่ค่อยชอบสีเทา
หูสวยมาก แบบหูสวยมากมึงเข้าใจปะ
สีเทามันทำให้ดู
แต่พอกูใส่แล้วมันไม่เหมาะกู
พอมันอยู่กับสีดำ
ไม่มึงต้องใส่ข้างในสีขาวๆอะสวยเลย
มันดูไม่ส่ง
จะเป็นโอป้า
ต้นเดือนหน้าไปเกาหลีนะ
เปลี่ยนเป็นสี ดำกับ
เออไปเกาหลี
วันนี้เท่าไหร่
ดำกับเหลือง
น่าจะวันที่ 4 วันที่ 5
ฮะวันเดียวกูอีสัตว์
แล้ว
ทำให้แล้วไม่อยากเจอ
เกาหลีที่ถ้าอยู่หมอยมึงนะ
เล็ก
ไม่งั้นมึงก็ต้องมีนม
แม่เลยอ่ะโอ้ยเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ย
เออไบเกอร์เวอร์
อุ้ยอ่ะ อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ด้วยเสื้อด้วยเสื้อ
ไบเกอร์เวอร์
ไบเกอร์
ด้วยเสื้อมันต้องแมน
เราอีเจมเดินมาแก๊ปอะครับ
เอา
บูลลี่คนขับแก๊ปไง
อุ้ย
ตัดออกด้วยนะเนี่ยตัดออกอากาศ
5 4 3 2 1 สวัสดี
สวัสดีค่ะ